เดี๋ยวไลฟ์มันบิน ขายต่อไม่ได้ขายแล้วมันขายอะไรไม่ได้แล้ว อยู่แล้ว
จะสิงกันอยู่แล้ว จะสิงกันอยู่แล้ว
เออ
จะหลับแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเลยอ่ะ
แต่ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
อ่ะ
เหลือแค่หันไปแล้วก็อย่างเงี้ย
ไม่เอาเดี๋ยวไลฟ์มันบิน ขายต่อไม่ได้ขายแล้วมันขายอะไรไม่ได้แล้ว
เหมือนเด็กน้อยเลยเนาะ
ลูก
เหมือนลูกเลย ขอนอนตักฉันเขิน ทุกคนอันนี้ฟอร์ดเดี๋ยวอยากรู้จริงๆว่าคนที่แบบ เขาไม่มีแฟนอ่ะเขาแบบ ทำยังไงทำอะไรอยู่
ที่ฟอร์ดไปอย่าไปนี่เขา
แต่ว่าเมื่อเช้าอ่ะฟอร์ดเปิดมาตั้งแต่เช้าเลยอ่ะโอ้โหวาเลนไทน์ทั้งวันเลย จนรู้สึกว่าแบบโอ้โหคนที่ไม่มีแฟนนี่ช้ำใจจริงๆเลยนะ
แรงมากมีคนบอกแรงมาก
อ๋อมันหมดวาเลนไทน์ละ
เหรอ
หมดวาเลนไทน์ละ
นอนดูคนมีแฟน
เอ้ยเดี๋ยวมีอะไรจะให้ด้วย
ให้อะไรอ่ะ
เดี๋ยวมีอะไรจะให้ด้วย
จริงเหรอเซอร์ไพรส์เหรอ
จริง เซอร์ไพรส์ไม่ได้มีแค่ดอกกุหลาบอย่างเดียว
จริงอ่ะ
จริง
ทุกคนผู้ชายจะเซอร์ไพรส์อ่ะ
มีอะไรจะให้
ว้ายผู้ชายทุกคนมาทายกันผู้ชายจะให้อะไร
อ่ะให้ทายให้ทาย
ไม่รู้สิ
พี่ไปดีว่าอะไร
เขาจะไปรู้หรอ
เอาให้ดาให้ทายไง
เซอร์ไพรส์จริงเซอร์ไพรส์จริง ผู้ชาย
ให้ทายให้ทาย
สิไปหูบอ บ่หูดอก
เอาให้ทาย
บ่หูน้ำเจ้าดอก
เฮ้ยเดี๋ยวว่าเอาให้ทายว่าคืออะไร
จะไปรู้หรอ
จริงเหรอ ไม่รู้จริงเหรอ
คืออะไร
เอาให้ทาย
เดายากอะเพราะว่าก็ดอกกุหลาบก็ได้แล้วไง
ไม่มีไซส์อ่ะอันนี้เป็นไซส์มีขนาด
อะไรวะเป็นไง
เอาพูดจริง
ไม่รู้ คืออะไร
ที่ทุกคนต้องแบบต้องมีอ่ะ
ไม่รู้ว่าขี้เกียจเดา
เอานี่
รองเท้ามีคนบอก
ไม่ใช่
เสื้อ
เสื้อ
เอ
นี่
อ เอาเสื้อมาให้แฟน
เสื้อเอาเสื้อมาให้เอาเสื้อมาให้
หรอ
ใช่
เราขายหมดไปแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่อันนี้ทำแยกต่างหากเลย
ไหนขอดูนะ
อ่ะให้ดูก่อนอ่ะให้ดู detail ก่อน อ่ะดูชื่อข้างหน้าก่อน
วิ ฟอร์ดแอนด์แพรรี่ ฟอร์ดแอนด์แพรรี่
อ่ะดูข้างหน้าดูข้างหน้าเดียวข้างหน้า
เอ้ ยดูทุกคนฟอร์ด
น่ารักทำสีขาว อ่ะดูข้างหลังดูข้างหลัง นี่
รู้แล้วหรอว่าเขาจะเป็นแฟนด้วยอ่ะกล้าทำชื่อเขา
เอา ก็ทำมามีแค่2ตัวในโลกอ่ะ
เออ
เอาไม่ดูข้างหลังก่อนนะ
เอาก็ดูแล้วนี่ไง
ข้างหลังนี่น่ารักมาก
ผู้ชายไม่ตื่นค่ะทุกคน
นี
เหล็กมัน่อ่อน เหล็กมันยั่วเลยหลวมตัวไปหน่อย
เดี๋ยวใส่พรุ่งนี้เลย
เนี่ย
ใส่ได้ไหม อันนี้ 3XL น่ารักมาก
ตัวเล็กมากเลยอ่ะ
ใช่เหรอ
เออรู้สึกมันจะเล็ก
XL นะ XL XL
เขามีพุง
เหรอ
ได้อยู่แหละ
สวยแต่ว่าสวยมาก มดขึ้นแล้วตอนนี้
จะสิงกันอยู่แล้ว
จะสิงกันอยู่แล้ว จะสิงกันอยู่แล้ว
อ่า
จะหลับแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเราอ่ะ
แต่ยังไม่อาบน้ำเลย
อ่ะ
เหลือแค่หันไปแล้วก็อย่างเงี้ย
ไม่เอาเดี๋ยวไลฟ์มันบิน ขายต่อไม่ได้ขายละมันขายอะไรไม่ได้แล้ว
เหมือนเด็กน้อยเลยเนาะ
ลูก
เหมือนลูกเลย ขอนอนตักฉันเขิน ทุกคนอันนี้ฟอร์ดเดี๋ยวอยากรู้จริงๆว่าคนที่แบบ เขาไม่มีแฟนอ่ะเขาแบบ ทำยังไงทำอะไรอยู่
พี่ฟอร์ดไปอย่าไปนี่เขา
แต่ว่าเมื่อเช้าอ่ะฟอร์ดเปิดมาตั้งแต่เช้าเลยอ่ะโอ้โหวาเลนไทน์ทั้งวันเลย จนรู้สึกว่าแบบโอ้โหคนที่ไม่มีแฟนนี่ช้ำใจจริงๆเลยนะ
แรงมากมีคนบอกแรงมาก
เอานั้นหมดวาเลนไทน์ละ
เหรอ
หมดวาเลนไทน์ละ
นอนดูคนมีแฟน
เอ้ยเดี๋ยวมีอะไรจะให้ด้วย
ให้อะไรอ่ะ
เดี๋ยวมีอะไรจะให้ด้วย
จริงเหรอเซอร์ไพรส์เหรอ
จริง เซอร์ไพรส์ไม่ได้มีแค่ดอกกุหลาบอย่างเดียว
จริงอ่ะ
จริง
ทุกคนผู้ชายจะเซอร์ไพรส์อ่ะ
มีอะไรจะให้
ว้ายผู้ชายทุกคนมาทายกันผู้ชายจะให้อะไร
อ่ะให้ทายให้ทาย
ไม่รู้สิ
พี่ไปเรียกว่าอะไร
เขาจะไปรู้เหรอ
เอาให้ดาให้ทายไง
เซอร์ไพรส์จริงเซอร์ไพรส์จริง ผู้ชาย
ให้ทายให้ทาย
สีไปหูบอ บหูดอกบหูน้ำเจ้าดอก
เอาให้ทาย เฮ้ยเดี๋ยวว่าเอาให้ทายว่าคืออะไร
จะไปรู้เหรอ
จริงเหรอ ไม่รู้จริงเหรอ
คืออะไร
เอาให้ทาย
เดายากอะเพราะว่าก็ดอกกุหลาบก็ได้แล้วไง
ไม่มีไซส์อ่ะอันนี้เป็นไซส์มีขนาด
อะไรวะเป็นไง
เอาพูดจริง
ไม่รู้ คืออะไร
ที่ทุกคนต้องแบบต้องมีอ่ะ
ไม่รู้ว่าขี้เกียจเดา
เอานี่
รองเท้ามีคนบอก
ไม่ใช่
เสื้อ
เสื้อ
เออ
นี่
เอาเสื้อมาให้แฟน
เสื้อเอาเสื้อมาให้เอาเสื้อมาให้
เหรอ
ใช่
เราขายหมดไปแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่อันนี้ทำแยกต่างหากเลย
ไหนขอดูนะ
อ่ะให้ดูก่อนอ่ะให้ดู detail ก่อน เอออ่ะดูชื่อข้างหน้าก่อน
ฟอร์ดแอนแพรรี่ ฟอร์ดแอนแพรรี่
อ่ะดูข้างหน้าดูข้างหน้าเดียวข้างหน้า
เอ้ ยดูทุกคนฟอร์ด
เออน่ารักทำสีขาว อ่ะดูข้างหลังดูข้างหลัง
นี
น่ี่
รู้แล้วหรอว่าเขาจะเป็นแฟนด้วยอ่ะกล้าทำชื่อเขา
เอา ก็ทำมามีแค่2ตัวในโลกอะ
เออ
เอาไม่ดูข้างหลังก่อนนะ
เอาก็ดูแล้วนี่ไง
ข้างหลังนี่น่ารักมาก
ผู้ชายไม่ตื่นค่ะทุกคน
นี
เด็กมั่นอ้อน เด็กมันยั่วเลยหลวมตัวไปหน่อย
เดี๋ยวใส่พรุ่งนี้เลย
เนี่ย